ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ การเงิน ชาวลัคนาราศีกุมภ์ เรื่องของการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวเกต ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้ดี มีเงินใช้จ่ายคล่องมือ ถึงจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมาก ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการเงิน เรื่องของการงาน เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ส่งผลให้การงานในช่วงนี้ดี อาจมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานได้ ควรทำงานให้เต็มที่เพื่อให้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เรื่องของความรัก เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวราหู ส่งผลให้ความรักค่อนข้างมีปัญหา ต้องใช้สติและความอดทนในตัวเองให้มาก เพราะปัญหาเกิดจากตัวของชาวราศีกุมภ์เอง ที่ในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความรู้สึกไม่ค่อยดี เช่นเครียดกังวลเบื่อเหนื่อยเหนื่อย ต้องปรับที่ตัวเอง เมื่อรู้ตัวมีสติ ก็ให้ระวังการใช้คำพูดและการรับฟังของคู่รักบ้าง จะทำให้ความรักดีขึ้น เรื่องโชคลาภ เรื่องของโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวราหู ไม่มีเรื่องที่ชัดเจน ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอได้ แม้ก้อนจะไม่ใหญ่นัก ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ